โอ้ย โอ้ยพอแล้วสวยรู้แล้ว รู้แล้ว พอแล้ว เอียนี่แม่ พอแล้วลูก รู้แล้วรู้แล้วโอ้ย หนูลงมาดีๆเป็นผู้หญิงอะ ลงมาดีๆ เอ้ย ถ้าพูดในเรื่องของหมาที่อ้อนที่สุดในบ้านนะครับพี่ๆ ก็คงจะหนีไม่พ้น
อีอ้วนมาแล้ว
น้องข้าวสวย เป็นหมาที่อ้อนที่สุดในบ้าน น้องเป็นไซบีเรียนตัวสีขาว โอ้ยขอรีวิวดีๆก่อนว่าได้ตี ขอรีวิวดีๆก่อน คือถ้าพูดถึงหมาที่อ้อนที่สุดในบ้านนะครับเราจะพูดถึงตัวนี้ไม่พูดถึงตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับนั่นคือไซบีเรียนฮัสกี้ตัวสีขาวนะครับน้องข้าวสวยนะครับอายุ3 ปีนะครับพี่ๆ3-4 ปีนี่แหละ4 ปี4 ปีน้องตัวนี้นั่นเองไหนใครคือข้าวสวย ผู้ใดกัดหูกู ผู้ใดกัดหูกู เรามารีวิวน้องข้าวสวยก่อน อ้วน
เอามาดิ
เดี๋ยว ข้าวสวยเนี่ย ขี้อ้อนจัดขนาดไหนจัดขนาดว่าชอบให้คนอ้อนนะครับพี่ๆอ้อนแบบว่าเวลาที่เราเอาน้องมากอดแบบเนี้ยเอา โอ๊ย เนี่ยเวลาที่เราเอาเขามากอดเนี่ยเขาจะนิ่งมากเลยแล้วหูเขาจะหลูบมากนะครับพี่ๆอย่างเช่นแบบนี้แบบนี้
มันหวงมันหวง
นี่ถ้าเราทำแบบนี้นี่
นี่
หนูก็มีข้อดีแต่ว่าหนูไม่ได้อ้อนที่สุดไงแต่ว่าตอนเรากำลังรีวิวไซบีเรียนที่อ้อนไง หนูก็น่ารักแต่หนูปีนหลังคาเก่งไงหนูไม่ได้ขี้อ้อนไงหนูก็ไม่ได้ขี้อ้อน คือหนูเป็นไซบีเรียนอ้วนไงหนูไม่ใช่ไซบีเรียนผอมไง โอ๊ย ซีนนี้ข้าวสวยเป็นนางเอกอ่ะเราจะมาพูดถึงการที่แบบดูนะทุกคนดูนี่เวลาที่เราจับเขามานั่งตักแบบนี้นะครับข้าวสวยเขาก็จะนิ่งแบบนี้เลยเห็นไหมเวลาหอม หนูอ้วน
บนแล้วบนละ
ตัวเองอ้วน
หืม
นี่มันซีนข้าวสวย อีสวยเลยสิบ่มีซีนจากนิดจากหน่อยตัวเองนะอ้วน ไม่ต้องเลยตัวเองอ้วน ถ้าพูดถึงไซบีเรียนอ้วนนะพูดถึงตัวเองถ้าพูดถึงไซบีเรียนกระโดดหลังคาได้นะพูดถึงตัวเองแต่ถ้าพูดถึงไซบีเรียนที่ขี้อ้อนน่ะต้องพูดถึงข้าวสวย
มึงนั่งฟัง
มันเฉียดด้วยหัน นี่นะครับน้องก็จะมีความพิษค่าขี้แอร์ค่อนข้างอ้อนประมาณนี้เห็นไหมดูดิรูปแบบโอ้น้องน่ารักมากเลยนะครับก็จะขาดไม่ได้นะคะถ้าพูดถึงตัวอ้อนนะก็ต้องตัวนี้นะครับแล้วก็เรียบร้อยสุดก็คงจะเป็นตัวนี้แหละน้องข้าวสวยนะครับขี้เล่นนะครับไม่เคยทะเลาะกับใครนะครับแต่ว่าก็จะมีโดนเข้าสากแง่งบ้างนะครับเวลาแย่งน้ำแข็งกันนะครับนี่ นี่คือดูหน้าน้องดูหน้าน้องดูหน้าน้อง ดูหน้าน้อง ความพิเศษของน้องเนี่ย คือน้องจะมีตาสีน้ำตาลทั้งสองข้างนะครับ ตามันจะคล้ายๆกับตาหมาป่า แต่น้องก็เป็นหมาป่านะครับ แต่ว่าเป็นหมาป่าที่เชื่องนะครับ พี่ๆเชื่องไหม เชื่องไหม เชื่อง เห็นไหมเชื่องใช่ไหมเชื่อง หนูหนาวไหม ไม่หนาว ใครที่อยากได้ไซบีเรียนขี้อ้อน ก็ต้องเลี้ยงไซบีเรียนสีขาวเหมือนข้าวสวยใช่ไหมแต่บางตัวก็ไม่อ้อนใช่ไหมใช่ นี่ครับพี่ๆก็จะอ้อนแบบนี้นะครับ โอเคโอเคนี่อ้อนอ๋อเห็นไหมนี่คือดิ้นยังน่ารักเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงไซบีเรียนไปหาอ้วนมาที่ แต่ว่าถ้าพูดถึงไซบีเรียนที่อ้วนนะครับพี่ๆแล้วก็กินจุมากที่สุดนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวนี้ มาพ่อจะรีวิวหนูแล้วตอนนี้มา พ่อจะรีวิวหนู มา ขึ้นมาขึ้นมา ขอมือได้ก็ขึ้นมา มา ถ้าพูดถึงไซบีเรียนที่อ้วนนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นน้องข้าวสากนะครับ เป็นไซบีเรียนบูลลี่นะครับ ที่สามารถขอมือได้ เก่งมากเลย โอ้
ปาด ปาดขาตากล้องหิ้งบ่ดีตายตายตาย
อ่ะให้อุ้มไหมให้อุ้มไหม
อุ้ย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 
อุ้มไหมอ่ะอุ้มมาขึ้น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 มาโอ้มา
อุ้ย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  ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
มันจะรีวิวไง ก็จะรีวิวหนูไง
บ่เอาบ่เอา
นี่ไซบีเรียนที่อ้วนที่สุดนะครับพี่ๆนี่ ตัวนี้แหละ นะครับ นี่คือน้องข้าวสากนะครับไซบีเรียน bully coat ที่อ้วนที่สุดในบ้านนะครับอ้วนจากการทำหมันด้วยนะครับ ส่วนการกินก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้ไซบีเรียนที่มีโครงใหญ่นะครับแนะนำให้เลี้ยง แนะนำให้เลี้ยง bully coat นะครับ อย่างข้าวสากเนี่ยก็ไม่ใช่พวกนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นฮัสกี้ตัวนี้จะเป็น coat นะครับพี่ๆก็จะมีโครงที่ใหญ่กว่าตัวอื่นนะครับพี่ๆเอาล่ะพี่ๆใครที่ชอบคลิปปิดก็ไม่สิการกันใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วุ่นวายสตอรี่ channel แล้วกลับมาเจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ 12 องศาไม่มีความรู้สึกหนาวเลยสำหรับหมาพวกนี้บ๊ายบายเอาลุกลุกลุกเอาลุกลุกลุกเอาลุกลุกลุก